ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมที่เป็นวันตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับผมของคุณแม่เทพหรือแม่ของแพรวพราวแสงทองนะครับผม วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปบรรยากาศนะครับผม เพิ่นสิเผาวันที่ 17 นะครับผม ทำการฌาปนกิจศพวันที่ 17 นี้ หรือวันเสาร์นี้นะครับผม ที่วัดอยู่ใกล้บ้านนี้นะครับผม ก็เรียนเชิญนะครับผม พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผม เข้ามาร่วมส่งนะครับผม คุณแม่ขึ้นสรวงสวรรค์นะครับผม วันที่ 17 นี้นะครับผม 17 นี้นะครับผม ทำการฌาปนกิจนะครับผม ที่วัดนะครับผม ก็เพิ่นสิอยู่วัดนี่บ่มีเมรุนะครับผม เพิ่นสิใช้เมรุลอยนะครับผม เขาจะใช้เป็นเมรุลอยที่ทำจำลองขึ้นมานะครับผม เป็นเมรุเก้ายอดนะครับผม เป็นเมรุเก้ายอดนะครับ เป็นเมรุเก้าชั้นเก้ายอดนะครับผม ที่ว่าเป็นนั่นแหละพี่น้องที่เคยเห็นทีวีนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นนะครับผม กะเป็นเมรุลอยที่วัด แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับผม ก็จะมีแขกเข้ามาร่วมนะครับผม แฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาร่วมทำบุญมากมายนะครับผม ก็วันนี้ก็เตรียมงานนะครับผม เป็นวันแรกก็ได้เตรียมงานบุญมานิดหน่อยพี่น้องนะครับผม แบบหลายอย่างแฮงนะครับผม ในเรื่องของการจัดนะครับผม จัดงานจัดซุ้มจัดหยังนะครับผม ประสานนะครับผม หลายอย่างนะครับผม กะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้กำลังใจแรงเชียร์มาหลายแฮงพี่น้องนะครับผม ทางโทรศัพท์กะมื้อหนึ่ง โอ้โห เมื่อวานนี่โทรมาแบบเป็นร้อยๆ สายพี่น้องนะครับผม กะบ่ได้รับ เพราะว่าเฮาก็ยากอยู่เนาะนะครับผม เฮาก็ยาก เฮาก็บ่ได้เบิ่งพี่น้อง กะโทรมาหลาย กะส่งข้อความมาหลาย อาจจะตอบช้าแน่ อาจจะบ่ได้ตอบแน่นะครับผม กะอย่าว่ากันเด้อนะครับผม อาจจะตอบลงหน้าฟีดแบบรวมๆ นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เฮากำลังแบบยุ่งแฮงนะครับผม กะบ่ได้รับโทรศัพท์ผู้ใดกะขอโทษขออภัยนะครับผม ไม่รับโทรศัพท์ใครก็ขอโทษด้วย จะโทรกลับ ถ้าเห็นจะโทรกลับนะครับผม โอเค จะพาไปดูนะครับผม บรรยากาศในงานนะครับผม เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับผม จะพาไปดูนะครับ คนไปแล้วก็ไปสบายนะครับผม คนอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับผม คนอยู่ก็เฮ็ดให้ดีที่สุด คนเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ไปสบายแล้วนะครับผม ก็ร่วมส่งใจแรงเชียร์ให้เพิ่นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะครับผม ส่วนคนอยู่ก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม บรรยากาศตรงนี้ที่เขาจัดซุ้มให้คุณแม่ทางเข้านะครับผม ก็จะมีบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ก็จะมีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผม เข้ามาส่งพวงหรีดมามอบให้มากมายนะครับผม อาทิเช่นศิลปินชื่อดังนะครับผม หญิงลี ศรีจุมพลนะครับผม นะครับผม ดารานักร้องมากมายในวงการเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับคุณแม่ของแพรวพราวแสงทองนะครับผม อันนี้คือรูปของคุณแม่เทพนะครับ จากท็อปไลน์ทีวีนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันแรก เฮาสิจัดหลายมื้อพี่น้อง พุ้นละ 17 นะครับผม ฌาปนกิจวันที่ 17 นี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับผม สิเป็นด้านใน อันนี้จะเป็นหีบศพนะครับผม ของคุณแม่นะฮะ อันนี้เป็นที่จุดธูปสักการะนะครับผม สวัสดี นี่นะครับผมคุณแม่วิสัยทศรักษานะครับผม ชาตะวันที่ 4 ธันวาคม 2509 มรณะวันที่ 12 ตุลานะครับผม 2563 อายุรวมเป็น 53 ปีนะครับ ซุ้มดอกไม้นะจ๊ะ อันนี้ก็ จะเป็นคุณยายทวดแม่ของแพรวพราวนะครับ ตรงนี้นะครับ ยายทวด คุณยายนะครับนี่ ยายทวด บรรยากาศนะครับ
จ้าว่างไหน โอ้ แล้วทราบผู้อันอยู่บัดเดี๋ยวได้จังไรก็สิ บ้านญาติสายอยู่สูงสาย แม่ข้าวข้าว
ตอนนี้ก็ทำในเรื่องของ เดินเรื่องของเรื่องประกันชีวิตนะครับผมแล้วก็เรื่องของ ประกันอะไรหลายๆอย่างที่คุณแม่ได้ทำไว้นะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่เกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตนะครับผมก็ตอนนี้ก็ วุ่นวายกายกองพี่น้องนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมีแขกมารวม แขก คนสนิทนะครับผมจะมาก่อนนะครับผมส่วนศิลปิน ในวงการก็น่าจะตามมานะครับผมก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ทุกๆวันเลยนะครับผม
เรียนมือเศร้าร้านอะไรมาส่งเจ้าวิสาบอก
น่าจะมี
เขาโทรสั่งมาหรอไอ้เพชรกับผู้ใดล่ะโทรสั่งมา
ก็จะมีญาติๆนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ อันนี้ลอตเตอรี่นะครับผมลอตเตอรี่ ซื้อตัวใดน้อยอย่างจะถือบ่ซื้อดอก แม่ครัวโรงครัว บรรยากาศ นี่ตากล้องของเรานะครับผม ตัดเงินเดือนนะครับวันนี้ถ่ายคลิปเอง 50% อันนี้น้องตุ้ยนุ้ยชาแนลลงคลิปเรียง
ยัง
กำลังยุ่งแล้วช่วงนี้เนาะ อาเซียปิดหนายังล่ะแพรรี่
มันหนาแต่ยันไอ้ดิพยาบาล
ไปเฮ็ดดังมาใหม่บัดนั้นนะ
จ้าไปสู่กับมีดหมอมา
ไปสู่กับมีดหมอมา จะพาไปดูห้องแม่ครัวนะครับผมบรรยากาศ อันนี้ก็จะเราให้แขกนั่งในโต๊ะในบนโรงสีนะครับบรรยากาศนี่คือเป็นโรงสีคุณพ่อคุณแม่ของแพรวพราวแสงทองทำธุรกิจโรงสีนะครับผมผลิตเครื่องสีข้าว เนี่ยผมผลิตเครื่องสีข้าวส่งขายทั่วประเทศไทยนะครับผม อันนี้ก็แม่ๆนะครับผม ญาติพี่น้อง ป้องปายอันนี้ก็จะเป็น พี่สาวของแพรวพราวนะครับสวัสดีแฟนคลับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเนาะได้นอนไปเนี่ย
บัวค่ะเบิดมือ
<laughs> ทั้งวันนะครับผมยังไม่ได้นอนอันนี้จะเป็นโซนของทาง โรงครัวนะครับผมโซนของทางโรงครัวญาติสนิทมิตรสหายก็มาทำอาหารช่วยกันนะครับอันนี้แม่ของนี่ดูชาแนล สวัสดีครับ แต่อย่างให้อย่างกินเนาะ หลายอย่างเนาะหลายอย่าง ฟ้าแฝดบ่นี่ ฟ้าแฝด ฟ้าแฝด แม่ครัวมีแต่คนตัวแบบ อวบๆสาวอวบนะครับ สาวอวบ เชื่อฝีมืออันนี้ดูเสื้อของแท้นะครับนี่เสื้อที่เด็ด พอดีบ่ได้กางเต็นท์ใหญ่เพราะว่าเพิ่นมีโรงสีแบบว่า กางฝนนะเพราะช่วงนี้ฝนก็ตก ตลอดเลย นะครับผม ตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บบอเบื้องหน้าคนกินมาแซ่บบอ มีแต่ใส่ดอกกันเบิดอย่างนี้นะพี่น้อง อันนี้ เพิ่นต้มเขานะครับผม ต้มขาวโอ้ จะกินแต่หมูไปน้ำบ่แม่ ต้มเขาไปน้ำอันนี้แผนกล้างถ้วย ทางล้างถ้วยแม่แม่ล้างถ้วยนะครับผม ล้างถ้วยล้างซาม เด้อ เรียนเชิญผู้ใดอยากมาวันที่17มารวมส่งคุณแม่นะครับผมฌาปนกิจศพนะครับผมกะ มาได้วันที่17นี้นะครับ นี่นะครับสวัสดีครับ เห็นตำรวจจอดอยู่หน้าบ้านแล้วนะ จ้าพี่น้อง
เราบอกเก่งเสียงออกมาดี จะดีแล้วไหม
บ่ได้ลง
ไป เพราะว่าของแม่เดินทางไปได้ วันนี้เป็นเรื่องเขาก็ต้อง
ถามข่าวอาทิตย์ก่อนหน่อยว่าดีขึ้นอยู่
ค่ะดี
คนติดเชื้อ
แบบว่า สมองกลับมาแล้วก็ เลือดตี เพราะว่าขา
อยู่ท่องบันได มีปลั๊กไฟบ่ล่ะมีดด้ามมีดกุ๊กนั่น
เส้นเลือดตีบมันนั่นน่ะ มันหายเลย
ยังค่ะเพราะว่า ยาสลายเลือดตอนนั้นเลือดสมองก็เลือดมุด เรื่องเขาก็เมื่อย
อืม
เขาก็เลยรอว่าเขาฉีดยาสิได้ให้ตอนบาดที่ถึงเพิ่นว่าจะให้อยู่ในมื้อนั้น เพิ่นก็เลยมาเป็น เตียงให้
อันช่วงที่อยู่หลายๆมื้อแบบว่าเพิ่นยังรับรู้อยู่บ่
รับรู้เบิดทุกอย่างเว้าก็ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
เพิ่นยังเว้ารู้เรื่อง อ๋อ
คอแล้วก็ เว้าเปล่งเสียงออกมาได้สองสามประโยคสี่ประโยคแล้ว
อืม
เหมือนกับว่าหัดเว้า ค่อยๆพูดไปแล้วแต่ว่า ก็เลยว่ามันฮอดเวลาเพิ่นบ่หรือจั่งใด
อืม
คนที่เขาก็ใจดีแล้วว่า
แต่ว่าได้ยินข่าว
แม่ดีขึ้น
ไฟไหม้นั่นก่อนมื้อเพิ่นเปิดวงจักมื้อ
ไปชลบุรี สองกันยานอนอยู่ยโส3
อ๋อแม่เพิ่นอยู่นี่ก่อนอ๋อ
แล้วย้ายไป ชลบุรี25 ก็ตัดสินใจเอาเลาไปจ้ะ ก็เลยว่าเอาที่ดีที่สุด
อันได้ยินคนเว้าที่แรกว่าเพิ่นป่วยเรานึกว่าแบบว่าเพิ่นเป็นไข้เป็นหยังซื่อบัดนี้มารู้มื้อเปิดวงเราถามพวกเขามาเบิ่งอันหมอลำนั่น ก็เลยว่าได้ยินว่าแม่เพิ่นป่วยเราเพิ่นเข้าใจว่าเพิ่นป่วยแบบเป็นหยังธรรมดาอยู่บ้าน บัดนี้มาถามเขา มื้อฮอดมื้อบุญบักกอกเราถามบ่ทันนะถามอาจารย์นกผู้เพิ่นว่าดีขึ้นแล้วว่าซั่น พอดีเมื่อคืนนี่เห็นเขาไลฟ์สดก็เลย ครับ
เพิ่นก็ไปเลยแหมเพิ่นไปแบบ
อืม ก็ดีที่ ก็เบิดห่วงของเรา เราเฮ็ดบุญมาเต็มที่ของเราแล้ว